สวัสดีค่ะ ตอนนี้เป็นคลิปการวัดค่าการดูดกลืนแสงเพื่อทำกราฟมาตรฐานกับการวัดค่าการดูดกลืนแสงของสารตัวอย่างนะคะ อันนี้เราจะวัดด้วยเครื่องสเปกโตรโฟโตมิเตอร์ เราจะใช้คิวเวตนะคะ คิวเวตก็คือ เป็นแก้วนะคะ ทรงสี่เหลี่ยมเนาะ ซึ่งจะมีด้านขุ่น 2ด้าน แล้วก็มีด้านใส 2ด้าน เราจะจับตรงด้านใสนะคะ เวลาใช้งานคิวขอโทษค่ะ เราจะจับด้านขุ่นนะคะ เนี่ยเราจะจับแบบนี้นะคะ ด้านขุ่นเนาะ เราก็จะ เตรียมสารละลาย blank ค่ะ เทเข้าไปในคิวเวตเนาะ เราก็จะกลั้วล้าง ก่อนการใช้งานคิวเวตสัก 2-3 ครั้งนะคะ กลั้วล้างด้วยสารละลายที่จะใช้งานค่ะ แล้วเราก็จะเติม สารที่จะวัดค่าการดูดกลืนแสง ใส่เข้าไปประมาณเศษ3/4ค่ะ ของปริมาตรคิวเวตนะคะ คิวเวตที่เราใช้งานทั่วไปก็คือจะกว้าง1เซนสูง4เซนค่ะ เราไม่ได้ใส่เต็มนะคะ ตอนนี้เราจะเช็ดด้วยกระดาษทิชชู่นุ่มค่ะ จับด้านบนในลักษณะแบบนี้แล้วก็รูดเช็ดด้วยกระดาษทิชชู่นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ใส่เข้าไปที่ ช่องทางเดินแสง เราจะสังเกตเห็นว่า window ของเครื่องที่แสงเดินทางมาอยู่ด้านข้าง เพราะฉะนั้นเราจะหันด้านใส ให้ตรงกับที่แสงเดินทางมานะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ใส่ผิดเป็นด้านหันด้านขุ่นเข้าแบบนี้ การวัดค่าการดูดกลืนแสงก็จะผิดนะคะ นักศึกษาจะต้องสังเกตของเครื่องมือแต่ละบริษัทแต่ละยี่ห้อแต่ละรุ่นนะคะ ว่ามีการต้องวางในลักษณะไหนค่ะ วางแล้วก็กดลงไปนะคะ อันนี้คือ blank นะคะ เพื่อที่เราจะ ไปเซตศูนย์เครื่องมือ ตอนนี้เราตั้งค่าเครื่องมือ ให้ วัดค่าการดูดกลืนแสงที่ความยาวคลื่น 508 นาโนเมตรแล้วนะคะ อันนี้ โอเคค่ะ กล้องซูมให้แล้วนะคะ ที่คือความยาวคลื่นที่เราจะวัดค่าการดูดกลืนแสง ตอนนี้เราจะกดปุ่ม zero ค่ะ เพื่อที่จะให้เครื่อง เซต ให้อ่านสัญญาณที่มาจาก สารผสมที่เราเตรียม blank ก็คือมีทุกสิ่งอย่างออโตฟีแนนโทลีน ไฮดรอกซิลามีน อะซิเตตนะคะ แต่ก็จะไม่มีแค่เหล็กทำหน้าที่เป็น blank เซตศูนย์เครื่องค่ะ เซตศูนย์เสร็จแล้วเราก็จะไป วัดค่าการดูดกลืนแสงของสารละลายมาตรฐานเหล็กขวดที่1ค่ะ สารละลายมาตรฐานเหล็กค่ะ เราก็จะเตรียมเช่นเดิมค่ะ เทแล้วก็กลั้วล้าง คิวเวต 2-3 รอบนะคะ ก็ต้องดูด้วยว่าตัวเองมี ปริมาณสารที่ มากน้อยแค่ไหนในการที่จะกลั้วล้างนะคะ เรากลั้วล้าง 2-3 รอบเรียบร้อยแล้ว เทเข้าไปเศษ3ส่วน4ส่วน แล้วเราก็จะมาเช็ด ด้วยทิชชู่นุ่มค่ะ แล้วก็ใส่เข้าไปที่ ช่องวัดค่ะ เราไม่ต้องทำอะไรนะคะ แค่ รอให้สัญญาณนิ่งแล้วนักศึกษาก็อ่านนี่คือค่าการดูดกลืนแสง ของสารละลายมาตรฐานขวดที่ 1 จดแล้วนะคะ ไปขวดที่ 2 ต่อค่ะ ซึ่งขวดที่ 2 เนาะ ก็ เราก็จะเตรียมเหมือนเดิมนะคะ กลั้วล้าง สัก 1-2 รอบค่ะ แล้วก็ เรากลั้วล้างเรียบร้อยเราก็เติมเข้าไปเศษ3ส่วน4ส่วนค่ะ เพราะว่าแสงจริงๆแล้วเดินทางผ่าน sample ตรงใน cuvette แค่เศษ1ส่วน3นับจากฐาน cuvette ข้างล่างนะคะ การเกิด interaction ต่างๆ จะเกิดขึ้นแค่เศษตรงบริเวณ sample เศษ1ส่วน3เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นเลยที่นักศึกษาจะต้องใส่ sample จนเต็มล้นหกใส่เครื่องมือค่ะ อันนี้ค่าการดูดกลืนแสงของ standard ขวดที่ 2 ค่ะ เสร็จขวดที่ 2 ก็ ขวดสุดท้ายของ standard ค่ะ ขวดที่ 3 เขย่าก่อนเนาะ แล้วก็กลั้วล้าง อย่าลืมนะคะ กลั้วล้างด้วย ในกรณีนี้เราเป็นสารชนิดเดียวกันนะคะ แค่ความเข้มข้นแตกต่างกัน ก็คือ complex ของเหล็กฟีแนนทลีน ดังนั้นในการกลั้วล้าง cuvette เราเลยไม่จำเป็นจะต้องล้างด้วยน้ำกลั่นหรือน้ำ DI ก่อนค่ะ เราล้างด้วยสารละลายที่จะใช้งานตัวนั้นได้เลยค่ะ เศษ3ส่วน4ส่วนเช็ดแล้วเอาเข้าเครื่องค่ะ อย่าลืมปิด cover ของเครื่องมือค่ะ ปิดฝา แล้วก็ จดค่าการดูดกลืนแสงขวดที่ 3 ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาวัดค่าการดูดกลืนแสงของตัวอย่างเลยนะคะ นักศึกษา จดลงไปในตารางนะคะ ให้เปลี่ยนหน่วยตรงนี้ด้วยนะคะ ความเข้มข้นของเหล็กซึ่งตรงนี้นักศึกษาต้องไปคำนวณเอง แต่ขอเปลี่ยนหน่วยความเข้มข้นเพื่อไม่ให้เกิดความสับสนเนาะ ให้เปลี่ยนจากหน่วยมิลลิกรัมต่อมิลลิลิตร เป็นหน่วยมิลลิกรัมต่อลิตรนะคะ ใช้หน่วยมิลลิกรัมต่อลิตรหรือ ppm ค่ะ เราก็จะไปวัดค่าการดูดกลืนแสงของ sample นะคะ ส่วนหน้าที่การพลอตกราฟมาตรฐาน เดี๋ยวนักศึกษาก็ไปคำนวณความข้นของเหล็กขวดต่างๆ แล้วก็ไปสร้างกราฟมาตรฐานเองด้วยโปรแกรม Excel นะคะ ตอนนี้นี่คือ working sample ที่เราเตรียมไว้ 3 ขวดค่ะ เราก็จะวัดขวดแรกขวดที่ 1 ค่ะ เทกลั้วล้างด้วย sample ขวดที่ 1 สัก 2-3 รอบค่ะ ถ้านักศึกษาใช้สารชนิดเดียวกัน หมายถึงว่าเป็น complex ตัวเดียวทั้งแลบเราอาจจะไม่จำเป็นต้องกลั้วล้างด้วยน้ำ DI คั่นก็ได้ค่ะ เรากลั้วล้างด้วยสารละลายที่ใช้งานแต่ต้องมั่นใจว่ากลั้วล้างเพียงพอคือ 2-3 รอบนะคะ เราก็วัดต่อเนื่องได้เลย แต่ถ้าเป็น complex หรือสารเชิงซ้อนคนละชนิดค่ะ เราจะต้องอาจจะคั่นด้วยการล้างด้วย DI ค่ะ แล้วค่อยกลั้วล้างด้วยสารที่จะใช้งาน อันนี้คือการดูดกลืนแสงของ sample ขวดที่ 1 นะคะ ที่จะต้องบันทึกลงไปในตาราง นักศึกษาก็เปลี่ยนหน่วยความข้นของเหล็กในตารางให้ด้วยเหมือนกันนะคะ ตรงนี้จากหน่วยมิลลิกรัมต่อมิลลิลิตร เป็นมิลลิกรัมต่อลิตรนะคะ มิลลิกรัมต่อลิตรเนาะ หน่วยที่พิมพ์ให้ในตารางบันทึกผลไม่ถูกต้องนะคะ เราใช้หน่วยมิลลิกรัมต่อลิตร หรือ ppm นะคะ ขวดที่ 2 ค่ะ กลั้วล้าง กลั้วก็คือเทใส่คิวเวตแล้วก็กลั้วนิดนึง แล้วก็เททิ้งใน waste นะคะ แล้วเราก็เทที่จะใช้งานลงไปแค่เศษ3/4นะคะ เทเยอะมันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไร มันเสี่ยงด้วยซ้ำที่จะทำให้เกิดการหกรดเครื่องมือ แล้วเครื่องมือเราก็เกิดความเสียหายได้นะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วแสงเดินทางมาจากแหล่งกำเนิดแสงมาเกิด interaction กับสารเชิงซ้อนสีส้มแดงของเราแค่ตรงเศษ1/3ของคิวเวตแค่นั้นค่ะ ก็ใส่เข้าไปแล้ว อันนี้คือค่าการดูดกลืนแสงของขวดที่ 2 นะคะ ซึ่งจริงๆมันควรจะได้เท่ากันกับขวดแรกใช่ไหมคะ ถ้าเราเตรียมฝีมือดี โอเคเนาะ จดทันแล้วนะคะ เราก็จะไปที่ขวดที่ 3 ค่ะ กลั้วล้างค่ะ ถ้านักศึกษาเตรียมมาดีนะคะ การใช้ปิเปตแม่นยำ การปรับปริมาตรถูกต้องแม่นยำ การที่เราเอามาวัดด้วยเครื่องมือและเครื่องมือมีความเที่ยง มีความเขาเรียกว่าอะไร reproducibility มีความวัดแล้วได้ข้อมูลที่ถูกต้องอะค่ะ มันก็ควรจะได้ค่าการดูดกลืนแสงที่เท่ากันหรือใกล้เคียงกันมากที่สุดนะคะ อันนี้ก็คือซ้ำที่ 3 ก็ถือว่าใกล้เคียงกันใช่ไหมคะ เพราะว่าต่างกันที่ตำแหน่งที่ 2 ที่ 3 นิดเดียวเนาะ ก็ถือว่าเสร็จการวัดค่าการดูดกลืนแสงด้วยเครื่องสเปกโตรมิเตอร์ค่ะ ก็เดี๋ยวขั้นตอนการทำกราฟมาตรฐานนักศึกษาไปดูในคลิปของอาจารย์ที่อธิบายเรื่องการทำกราฟมาตรฐาน แล้วก็การคำนวณผลต่อไปนะคะ ก็ขอจบคลิปการทดลองเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ